ำโชค พลายนำโชค ไม่รู้เหมือนกันนะถ้าผันมันมีหลายเชือก
บางครั้งก็ซ้ำๆกัน
ชื่อ <laughs> อืม โอเคครับก็ พันหนึ่งยัง
นะครับ
ยังไม่ถึงใช่ไหมครับ
ยังครับยัง
โอเค ก็ตอนนี้ควานเขียวก็รอกล้วยครับจะไป หาเจ็ด เจ็ดกุมารต่อครับ <laughs> รอแค่กล้วยครับก็ผลไม้นี่เตรียมพร้อมแล้วครับ ผลไม้เอาไปให้เจ็ดกุมาร โอ้เจ็ดประจำบาน ได้ใช้ยาใหม่แล้วเจ็ดกุมารเจ็ดประจันบาน อืมครับก็ไปตามบุญนำพานะก็มีผู้ใหญ่ใจดีมีผู้ใหญ่ใจบุญครับให้ควานเขียวนำ ผลไม้นะครับเอาไปให้น้องๆช้างนะครับที่รอ รอ รับ รอความช่วยเหลือครับหรือรอกินรอทานอยู่ครับอีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็ นี่ครับ กล้วยก็มาแล้วนะครับมีสุกบ้าง ดิบบ้างครับสุกบ้างดิบบ้างแต่ ตอนนี้ให้เขาคัดอันสุกมาก่อน สุกว่าควานเขียวจะได้เอาไปให้น้องๆช้าง อยู่ ที่สตึกอีกกลุ่มหนึ่งนะครับประมาณแปดเก้าเชือกนะครับประมาณแปดเก้าเชือกนะครับก็ขอบคุณมากๆนะผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญนะครับ อืมนี่ก็นะ พันหนึ่งใช่ไหมครับ เริ่มรวมสองเลย ฮะ
สอง
หมายความว่ารวมรวมหมดนี่ใช่ไหมครับ
ครับรวมสองพัน
อ๋อ
สามพันเอาไว้กองไว้ตรงนี้
ครับ อืมแสดงว่าพัน พันหนึ่งประมาณ กี่เครือเพราะว่าเครือใหญ่
ก็มัน คิดพิเศษให้ลดพิเศษวียี่สิบบาท จัมโบ้
ก็ได้นะครับก็หมายความว่ากี่เครือ ผมจะนับถูก เพราะว่านั้นผมต้องเฉลี่ยออกเป็นกองละพัน ประมาณ
ประมาณนั้นก็ได้
<laughs> น่าประมาณสิบเครือเนาะสิบเครือได้
เออ
เออ เครือสิบเครือ
ใหญ่เนี่ย
ใหญ่ๆมีแต่กล้วย
บิ๊กเนี่ย
โอเคครับก็ว่ากล้วยใหญ่ครับหวีใหญ่ เครือใหญ่มากครับ อ๋อ อืม กล้วยครับกล้วย ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ที่ควานเขียวจะเอาไปให้นี่นะทั้งหมด เก้าเชือกนะครับ ก็มี เชอรี่คำปั่นนะครับ แล้วก็อีกเจ็ดกุมารครับ หรือเจ็ดพระจำบาล รอรับอยู่ที่สตึกอีกนะครับ อ๋อ นี่ครับ เป็นยังไงบ้างทางนู้น <laughs> เช็คดีๆเด้อหมู่เจ้า อืม เดี๋ยวผมเอาอันนี้ขึ้นหลังนะครับ ผลไม้นะครับ อ๋อ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ว้า คือหาวนอนบาดนี้ <laughs> ว้าหาวนอนแล้วเด้อบาดนี้ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดี ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญมากๆนะครับ สำหรับ
สองพันบาทตรงนี้
สำหรับผลไม้หรือกล้วยนะครับ วันนี้นะครับ ก็ถ้ามี หลายๆท่านครับ ร่วมสมทบกันมานะครับ ก็ น้องๆช้างที่รอรับความช่วยเหลือยังก็ไม่ได้รับไล่ทานนะครับ ไม่ได้รับได้ทานหรือได้กินกันนะครับ ก็ขอบคุณท่านมากๆครับ ผู้ใหญ่ใจดี ผู้ใหญ่ใจบุญนะครับ อืม ผลไม้ก็จะมีข้าวโพด มันนะครับ แล้วก็แตง แตงนะครับ จะมี คละกันนะครับ อ๋อ หลังจากนี้ควานเขียวก็จะ ล้อหมุนอีกครับ อืม อืม กล้วยมาชุดนี้มีแต่แบบ หวีใหญ่ๆเลยครับ หวีใหญ่ๆเลย มาชุดนี้ สามสี่วันก็สุกครับ เราดูแล้ว อ่า อือหือเต็มรถเลยครับ กาแฟสัก เอ่อเจ็ดกุมารและ สาวมุมแดงมุมน้ำเงิน โอ้ ได้ฉายาครับ <laughs> เอ อ มันจะง่วงครับควานเขียวเลย อืม โอเคครับ ทีนี้ควานเขียวก็จะได้นำ นี่ครับผลไม้ขึ้นรถต่อครับ ขึ้นรถต่อเพื่อจะได้ไป ให้น้องๆช้างกิน ทานครับเพราะว่าน้องๆช้างรอควานเขียวอยู่แล้วครับ อยู่ประมาณ แปดเก้า เชือกนะครับ ตอนนี้ อ่า ครับเอา ที่เหลือเดี๋ยวที่ว่าไว้นั้นไว้ตรงนี้ครับ เรียง เรียงตั้งแต่นี้นะครับ ครับยังไงนะ แล้วก็ไล่มานี่ครับไล่ไล่ไล่ไปนู้นก่อน วางได้อยู่ครับ พอเรียงเสร็จอะไรเรียบร้อยแล้วก็ค่อยเอาสแลมคลุมไว้นะครับ โอเคครับ
ออกเดินทางแล้วเหรอ
ฮะ
จะออกเดินทางแล้วเหรอ
ครับผมก็จะได้ นำนี่ครับข้าวโพด ใส่รถครับ เพื่อจะกระชับเวลาอีก <laughs> ว่ากลัวน้องๆช้างรอนานนะครับ <laughs> โอเคนะครับก็ขอบคุณนะครับทุกๆท่านครับ อืม โอ้ยังไม่หมดครับ เสร็จแล้วครับ ครับผม ครับแล้วกำลังจะเดินทางออกไปครับท่าน ครับผมกำลังออกไปนี่ เดี๋ยวประมาณครึ่งชั่วโมงถึง โอเคครับผม เตรียมพร้อมแล้วบ่ ไอเดี๋ยวให้พากันเตรียมน้ำไว้คลุกด้วยเดี๋ยวไว้ให้ล้างผลไม้ด้วย เออ ดอกเล่านะเพราะยาวเพราะพนมใบคลุละ เวลาอาจารย์ดอกเล่าละเล่าปลายร่องเล่ามันแก้วละ เพราะว่าอันนั้นพื้วีไอทาบะลาวไปนอนวบุญ โอเคเด้อ ช้างอ๋อ เออ ไปคลุไปคลุ ยับดะดอกคุณะเลยจะง่าย โอเคครับ โอ้นั่นพูดยังไม่สุดคำครับทางนู้นก็โทรมาถามถึงไหนแล้วครับกำลังจะออกเดินทางครับ <laughs> ของยังขึ้นไม่หมดนะครับ โอ้ ตัว นี่ครับน้องๆช้างก็รออยู่นู่นแล้วครับควานเขียวก็ เดี๋ยวก็จะได้เดินทางไปนะครับก็ขอบคุณนะครับทุกๆท่านขอบคุณทุกๆกำลังใจครับ โอเคครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นหนึ่งกำลังใจครับควานเขียวจะได้เอา นำผลไม้นะครับขึ้นไป เพื่อจะ ทำการทำเวลาไปด้วยนะครับเพราะว่าน้องๆช้างก็รออยู่ฝั่งโน้นแล้วนะครับขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ